ก็ก็สวัสดีนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีครับ อย่างแรกครับเอานิ้วไปจิ้มท้องมันแล้วก็กดปัง แอะ ครับแม่งตายห่าครับผม <laughs> ครับผมครับผมโอเคอย่างแรกครับเออต้องอืม ครับผมจะมาผ่าท้องกระต่ายกันครับทางนี้ครับโกนหนวดก่อนครับเอ้ยโกนขน ครับ มาโกนขนกระต่ายกันก่อนครับกระต่ายกระต่ายกระต่ายเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งนะมึงอย่านะนะ ครับใช้มีดพายครับ โอ้ยอย่าตายนะกระต่ายไม่กูถามห้องมึงได้แล้วเอ้ยห้องเปิดแล้ว ไม่น่าเลยกระต่ายบินได้โอ้โหเปื่อมปัง ครับ เอาใหม่เอาใหม่ครับคราวนี้ทำให้ดีที่สุดนะครับ อือ เออ อ่า อืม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  ผ่าท้องเหรอ อือโอ้โห ท้องมีอาหารมั้งเนี่ย อืม เอ้ยนี่มันนิ้ว แป้ง ยาสิบมิลลิกรัมเหรอครับ ครับใส่ไปครับ เยสแม่งตื่นขึ้นแล้วครับผม เป็นไงเป็นไงโอ้โหตื่นแล้วครับโอ้ยขออีกทีนึงดีกว่า แน่ไง ไงมึงแอบมองกูอีกอ่ะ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  อื้อเออ โอ้ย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 โทษโทษโทษครับเป็นคนทักมาสักนึงครับ เออทำการช็อตกระต่ายก่อนนะครับ เออ แอะ เออครับทำการโกนขนมันครับผม ครับโกนให้สะอาดเอี่ยมอ่องครับผมโอ้โหมี ครับ ต่อมาทำการผ่าท้องทำการหยิบมีดมาครับไปจิ้มมันครับจิ้มจึกจึกจึกเขาให้ครับ ครับผมผ่าเสร็จนะครับการเอาเอาแหนมนะครับ ครับขยับไส้มันนิดนึงครับ กูไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรกูเรียกว่าไส้แล้วกัน ครับเห็นนิ้วครับอู้เก็บใส่จาน ครับเอากินกลับไปกินที่บ้านแล้วก็เอาเม็ดยาไวอาก้าใส่เข้าไปครับ ปื๊ดนั่นเป็นไงเกินขึ้นมาครับผม ครับไม่มีหายก็มานั่ง <laughs> มานั่งเล่นเกมกระต่ายบินนะครับผม ครับก็พอแค่นี้ก็กันนะครับ ขอบคุณครับผม